สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ Saber 600 นะฮะ ก็ Saber 600 นะครับ ใครไม่เคยดู Let's and Go หรือว่านักซิ่งสายฟ้า Saber 600 เนี่ย เป็น รุ่นที่ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าในการ์ตูนเนี่ย มันเป็นการแบบ ทำขายเหมือนในโลกปัจจุบันที่ว่า มีเป็นรถกล่องไม่ใช่ตัวแบบ limited เหมือนพวกแมกนัมโซนิกอะไรเงี้ย อันนี้ในการ์ตูนมันก็จะมี Saber 600 นะฮะ ก็คือส่งจะคล้ายๆแมกนัมกับโซนิกนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะ คร่าวๆที่เหลือไปดูในการ์ตูนเอา นักซิ่งสายฟ้าภาคแรกนะครับ ไม่ใช่ WGT นะฮะ ไม่ใช่ภาคเวอร์กลางปีภาคแรกสุดเลยอ่ะ YouTube มีไหม YouTube มี ก็ไปหาเอาเองไม่ยาก หาไม่ยาก โอเค มาต่อกัน Saber 600 อันดับแรก ปีกอันนี้ เป็นการทำ 3D Print นะครับ แต่ถ้าใครไม่มี เอา ต้นแบบบอดี้จากตัวไหนพร้อมปีก ก็มาจาก Magnum Saber นี่คือ Magnum Saber นะฮะ อันนี้ผมจะเอาไว้ไปทำโปรเจกต์ Magnum นะ ก็เลยทำสีไว้ก่อน สีแบบ Magnum นะ ดำแดง นะฮะ ทุกอย่างของ Magnum Saber ใช้ได้หมดเลยกับ Saber 600 ตัวนี้นะ จริงๆ Saber 600 มีหลายแบบนั้นในการ์ตูน แต่แบบที่ผมจะมาทำก็คือเป็นแบบนี้ นะครับ โอเค สีที่ใช้พ่น Saber 600 ใช้สีอะไร TOA Spray นะครับ Light Green รหัสนี้เลย 009 นะฮะ กดพอสตรงนี้แล้วไปซื้อตามได้ ตัวนี้ เป็นสีเดียวกับตัว K4 ปัจจุบัน นะฮะ ใครที่ไปพ่นสีแล้วอยากพ่นสีกลับมาเป็นแบบเดิมใช้ตัวนี้เลย Light Green TOA ได้ไม่ต้องสีทามิยาก็ได้ เนื้อจะคล้ายๆกันเห็นปะ แต่อันนี้ที่มันสะท้อนแสงเพราะว่าเป็นสีของ TOA นะฮะ อันนี้เป็นบอดี้ปกติไม่วาวเท่าอันนี้เนาะ เอ๊ะหรือวาวเท่ากันวะ ช่างมันเถอะ ต่อมานะครับที่เราจะต้องใช้นะฮะ ก็คือเป็นสติกเกอร์ ของ ZMC Factory Page นะฮะ เป็นเพจ ที่ทำและคัดสติกเกอร์พร้อมขายแมสด้วย ขายแมส แมสสกรีน mini 4 wheel อยากได้ไม่ยาก เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปให้ดูแล้วกันว่ามีลายไหนบ้างนะฮะ ผมก็เคยทำรีวิวไว้ก่อนเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะ ประมาณนี้นับตั้งแต่วันที่ลงคลิปนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแปะสติกเกอร์กันนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะ เสร็จแล้วนะครับกับตัว Saber 600 นะฮะ ก็ สวยงาม มีสิ่งที่แนะนำสำหรับใครที่จะทำตามคลิปนี้แล้วซื้อสติกเกอร์ไปติดนะฮะ อันดับแรก ตัวซ้ายขวา อันนี้ นี่นะฮะ ต้องสลับกันนะ ตัวเนี้ยจะอยู่ด้านซ้าย ตัวนี้จะอยู่ด้านขวานะครับ ติดก่อนอันดับหนึ่ง มันเป็นสติกเกอร์ทับซ้อน ฉะนั้นสิ่งที่จะติดก็คือต้องติดซ้ายขวาดีก่อน และค่อยติดตัวตรงกลาง อันไหนก็ได้อันใดอันหนึ่ง แค่นั้น ส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คือสิ่งที่ติดด้านข้างตรงนี้นะฮะ สีดำๆเห็นไหม และส่วนนี้คืออะไร ส่วนนี้คือติด ตรงนี้นะครับ ตอนแรกผมไปเข้าใจว่า2อันเนี้ย ไอ้ที่ติดตรงเนี้ยมันคือติดตรงนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็คือส่วนที่ยาวๆ ก็คือส่วนตรงนี้นะฮะ อย่าไปเข้าใจผิดนะครับ โอเค ประกอบเข้ากันเถอะนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ Saber 600 พร้อมวิ่งนะฮะ สวยงาม โอเคครับ ขอบคุณ ZMC Factory นะฮะสำหรับตัวสติกเกอร์นะครับ ก็เอาไปตั้งโชว์หรือไปวิ่งเล่นก็ได้ นะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกันสนับสนุนกันในการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือว่าสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini4wd นะครับสำหรับสปอนเซอร์หลักของเราอย่างเป็นทางการนะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก 15% นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ